นี่จะเป็นบรรยากาศหน้าโรงเรียนที่พ่อแม่ผู้ปกครองมาส่งเด็กนักเรียนนะครับ จำได้ไหมว่าอยู่ชั้นไหนห้องไหน
เป็นเด็กใหม่คนเดียวเหรอ
เออใช่คือเป็นเด็กใหม่คนเดียวไง ตื่นเต้นนะ
นั่งตรงไหนดีวะ ไม่รู้แล้ว
ต้องเป็นกำลังใจให้ YaiMai เนาะ เพราะว่าเป็นเด็กใหม่ อาจจะบางอย่างก็ทำตัวไม่ค่อยถูกเท่าไหร่
ใยไหมชวนเล่น เย้
ทำไร
ทำไปดิแล้วก็กำลังคิดอยู่ในหัวว่าจะ
ประดิษฐ์เหรอ
ต้องเอาอะไรไปโรงเรียน
อ่าใช่เปิดเทอมวันแรกนะครับที่เราคุยกันว่าจะทำคลิปอ่า
ไม่พรุ่งนี้เปิดเทอม
พรุ่งนี้ไงพรุ่งนี้โอเคนั่นแหละพรุ่งนี้ไงวันนี้ก็ต้องเตรียมก่อนสิ
ใช่
เอาอะไรไปโรงเรียนบ้าง
ปกติอังคารต้องเอา iPad ไปโรงเรียนปะ
ใช่ เอา iPad ที่คือมีหนึ่ง iPad อย่างที่เราเราไปซ่อมมาแล้วเตรียมกระเป๋ากระเป๋าคุโรมินี่แล้วก็เอาเครื่องเขียนไปด้วยเตรียมหรือยังคะ
เอ่อตอน
เตรียมเลยค่ะอย่ามัวแต่เล่นประดิษฐ์ค่ะ จัดการเรียบร้อยเลยนะคะ ไหนเราจะเปิดกระเป๋าดูนะฮะมีอะไรบ้าง
หนูจากที่หนูเดาว่างเปล่า
ว่างเปล่า ว่างเปล่าเหมือนวิญญาณเลย นี่จะเอาแต่วิญญาณไปโรงเรียนไม่ได้นะคะเตรียมอุปกรณ์เลยค่ะโอ้เครื่องเขียนเยอะมากแต่รกไปหน่อยนะคะ
ลกเป็นหอยงงเลย
ไม่หน่อยรกมากเลยล่ะ จัดเลยค่ะ
อืมอันนี้ใช้ดีเอานี้
ดินสอปากกายางลบไม้ทัดเราเตรียมไปก่อนค่ะ
ไม้บรรทัดอยู่ไหนอ่ะ
หาสิคะ อะไรคะ
สมุดเปล่าๆจำเป็นต้องเอาไปไหมอ่ะ
มีคนจกลาบอยู่
ไม่ต้องเอา
พี่บัว
โอ้ยไม่ต้องไม่ต้องเอาไปเพราะว่าเขาจะให้อ่ะเป็นหนังสือโรงเรียนเขา
พี่บัว
อ่า
อืม ลองลองดูก่อนเนาะเอาแค่ ปากกายังลบไม้ทัด แต่งตัวให้เรียบร้อยแค่นั้นเอง เตรียมพร้อมยังเนี่ย
ใช่
พร้อมแล้วนะให้เวลาเตรียมตั้งนานแล้ว เอาสายชาร์จไปด้วยเหรอ
ใช่
อืม
พี่บัวบอกให้เอาไปหนูเชื่อพี่บัวเพราะพี่บัวผ่านประสบการณ์มา
อืม เออเชื่อพี่บัวเชื่อพี่บัว นี่ลำบากเนี่ยต้องไปส่งของไอ้ชุดคอสเพย์พี่บัวอีกก็ งั้นเตรียมตัวพรุ่งนี้เอ้าไปแย่งขนมน้องกินอีก งั้นเตรียมตัวพรุ่งนี้นะตื่นแต่เช้านะคะ
ขึ้นขึ้น
ไปไปสองทุ่มแล้วอาบน้ำ ไปนอนได้แล้วไปตื่นเต้นอยู่นั่นแหละ
นอนไม่หลับแน่เลย
ไปเจอกันพรุ่งนี้ นอน ตื่นได้แล้วค่ะ ตื่นแล้วค่ะยังไหมไป
ไม่แสบตาไม่แสบตา
แสบตา
พ่อบอกอีกสามนาทีหกโมง
เอานะตื่นได้แล้วเร็ว
คิดก็ได้
ไป อาบน้ำค่ะ อย่าบิดขี้เกียจ
ไม่ใช่พ่อปิดไฟก่อนขอร้อง
โอเคมาไป อ่ะแต่งตัวเสร็จแล้วเดี๋ยวพ่อมัดผมให้นะ ถุงเท้ายังไม่ใส่นะ
เดี๋ยวใส่
อ่ะโอเคมามัดผมให้ก่อน แล้วก็ปล่อยผมฟูดิ <laughs> มัดผมดีกว่า เอาละเรียบร้อยแล้วแล้วก็เดินทางกันนะ
เดี๋ยวถ่ายซีนนี้ตอนถ้า ใกล้จะจบโรงเรียนนี้เมื่อไหร่ก็เอาซีนนี้มา comeback เลย
โอเคได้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  ตื่นเต้น
ตื่นเต้นมากเลย
มาถึงโรงเรียนแล้ว มา ถึงแล้วค่ะ
เมื่อกี้เห็นคุณครู ที่พาหนูไปทัวร์ด้วย
ครูแจง ครูแจงครูแจง
ถึงโรงเรียนแล้วใกล้ถึงโรงเรียนแล้วตื่นเต้นมาก
ตื่นเต้นไหม ไปค่ะ
น้องทราบห้องไหมคะ รู้ไหมคะน้องอยู่ห้องไหน แล้วก็รู้ใช่ไหมอยู่ชั้นไหนเออโอเค
นี่จะเป็นบรรยากาศหน้าโรงเรียนที่พ่อแม่ผู้ปกครองมาส่งเด็กนักเรียนนะครับ จำได้ไหมว่าอยู่ชั้นไหนห้องไหน จำได้ไหม
จำได้
จำได้ก็ไป ดูไม่ค่อยมั่นใจเลย มาดูกันว่าจากครั้งนั้นที่ YaiMai มาจำได้ไหมว่าห้องตัวเองอยู่ไหนมาดูกันนะ
จำได้นะว่าอยู่ชั้นนี้แต่ต้องมี
ฮะฮะฮะเอาแล้วไง ไม่ใช่ ตลกอีกแล้วเหรอ
ใช่เลย อันนี้เป็นแบบ
อ๋อเหมือนแบบคุณคร
หนูว่านะน่าจะให้ใส่
ู
อะไรสักอย่างเข้าไปในนี้มั้ง
อ่าใส่แบบ
เพราะมันเป็นช่องในนี้
ใส่เหมือนแบบว่าชื่นชมคุณครูให้กำลังใจคุณครูอย่างนี้เหรอ เอ้าโบกมือให้ใครเนี่ย อืม อืมโบกมืออ๋อคนเด็กรู้จักกันเหรออืมป่ะสงสัยเป็นผู้ติดตามที่ติดตามช่อง YaiMai ชวนเล่นไปไหนอะ จำได้ไหม
ผิดทาง
หลงแล้วเหรอ
ไม่ได้หลงนะเฮ้ยแค่แบบ
อืม
ลืมนิดหน่อยเองอ่ะ
หลงแล้ว มาวันแรกก็หลงแล้ว เอาเอาดีๆอยู่ไหน
ไงผิดชั้น
<laughs>
หาอยู่ อันนั้นเลย
ใช่ป่ะ
อันนี้แหละใช่แล้ว
แน่ใจเหรอ
อันนี้ชั้นสามอันนี้ชั้นสามพ่ออันนี้ชั้นสามจำได้แล้วว่าเราอยู่ชั้นสาม
โอเค
เห็นไหมไม่ได้หลง
หาเจอไหม เอาแน่ๆเอาแน่ๆตรงไหน เอามาวันแรกก็หาห้องไม่เจอแล้ว
ยี่สองอันนี้ยี่สาม ยี่สี่ก็ได้
โอ้
เห็นไหมเจอแล้วว่ะ
เจอไหม
นี่ค่ะเจอแล้วครับ
เจอแล้วเหรอ โอเคค่ะ
ยี่สี่สีเขียว ถ้าเราต้องทำไงต่อ
ก็ มาคนแรกก็ไม่เจอใครเลยไม่มีใครเลย
เราต้องทำไงต่อ
เราออกไปก่อน <laughs> เรามาถ่ายรูปก่อน
เร็ว
โอเคเราออกไปก่อน
อ๋อคนละคนละห้อง
เราลง
ต้องค่ะต่อตรงค่ะตรงนี้อ๋อค่ะ
อ๋อต้องถอดรองเท้าด้วยโอเคค่ะ ขอบคุณค่ะแต่อย่าเพิ่งก่อน ไปเราไปข้างล่างก่อนก็ได้
โอเคไปข้างล่างก่อนไปทัวร์โรงเรียนก่อน
จ้ะ เหมือนมีคนจำใยไหมได้ด้วย ไปดูของกินก่อนไหม
ไม่
ไปดูเผื่อมีอะไรกินก่อน พ่ออยากรู้ว่าพ่ออยากหิวมา นี่ก็จะเป็นร้านอาหารข้าวแกง ของทอด ก๋วยเตี๋ยว แต่ยังไม่เสร็จนะยังเช้าอยู่เลย หลังจากที่เราสำรวจโรงอาหารที่ว่างเปล่านะครับเพราะว่ายังไม่เสร็จ เราก็ โอเคเราก็ขึ้นคงขึ้นไปได้แล้วแหละไปขึ้นไปอีกรอบหนึ่งวันนี้เรามาเช้ามาก
หนูเห็นไก่ทอด
ไก่ทอด <laughs> YaiMai ชอบกินไก่ทอดโอเคไปค่ะ ถึงเวลาต้องขึ้นไปเอากระเป๋าไปไว้บนห้องก่อนนะ จำห้องได้เลยใช่ไหม ไปทางนี้ก็ได้ มาดูกันนะ รอบนี้ถ้ายังจำไม่ได้อีกก็ มีนักเรียนมาบ้างแล้วไปค่ะ ไปแนะนำครู
ไปแล้วหนูต้องนั่งตรงไหนต้องไป
ก็ต้องถามคุณครูดูก่อนไง ว่านั่งตรงไหน ไปลองถามคุณครูดู ตอนนี้เราไม่รู้ที่นั่งนะครับเดี๋ยวให้ YaiMai ไปถามดูว่า YaiMai นั่งตรงไหนกัน ยังไงก็ต้องลองให้ฝึกแก้ปัญหาเฉพาะหน้านะครับฝึกความมั่นใจ อ่ะดูนะครับได้ไหม ทำไม
เขาบอกว่าตอนนี้หนูนั่งตรงไหนก็ได้
นั่งตรงไหนก็ได้ อืม วันนี้ก่อนมา คุยกันก่อน
เป็นเด็กใหม่คนเดียวเหรอ
เออใช่คือเป็นเด็กใหม่คนเดียวไง ตื่นเต้นนะ
มีเด็กใหม่อีกสักหนึ่งคนอ่ะ
ไม่มีมีคนเดียว
จะได้เป็นแบบ เป็นตัวทดลองให้หนู
ไม่เป็นไรมันก็ดีขึ้นแป๊บเดียวใจเย็น
เอ๊ะ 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 เดี๋ยวนะ เอ๊ะ นั่นใครอ่ะ
ผมได้เจอเพื่อนใหม่แล้ว เฮ้ เฮ้ ตอนแรกก็เกรงๆนะครับ
คือแบบ นั่งตรงไหนดีวะ
โอ้
ไม่รู้แล้ว ฉันต้องทำอะไรต่อ ฉันต้องอ่านหนังสือวาดรูปเรียนเลยคุยกับเพื่อนหรืออะไรฉันยังไม่มีเพื่อนสักคนเลยจนย้ายมาที่นี่ครั้งแรก ช่วยด้วยอะ
ตอนนี้ก็เข้าแถวแล้วนะผู้หญิงในห้องมีกี่คนนะ สามคน โอเค
อ๋อไม่ใช่สี่คนสี่คน
สี่คนรวมเป็นสี่นะหนึ่งสองสามสี่ นี่ตอนนี้ก็เข้าแถวกันอยู่นะฮะ นี่นะครับเดี๋ยวมา
วันนี้มีใครอยากกลับบ้านขวา ซ้าย ขวา ซ้าย อ่าเก่งมากไปเที่ยวไหนมาคะเรา ไปเที่ยวไหนมานะ โอ้ ไปกรุงเทพมา กี่โมงลูก สี่โมงครึ่งถึง ห้าโมงยี่สิบนะคะเด็กๆขา แถวแถวแถว
มีคนดำน้ำด้วย ไม่เคยทำนี่เป็นครั้งแรกแต่ทำได้นะเนียนๆไปนะโอ้โหดูสิดอกบัวค่ะสวยค่ะดำน้ำเก่งค่ะ เนียนๆไปเลิกลักแล้วหนึ่ง ใช่ไหม ตอนนี้ YaiMai ก็เข้าชั้นเรียนไปกับเพื่อนๆแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะตามไปแอบดูในชั้นเรียนกันว่าเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวลองไปถ่ายดูนั่นค่ะ YaiMai ดูอาการ YaiMai น่าจะตื่นเต้นเกร็งๆนะครับต้องเป็นกำลังใจให้ YaiMai เนาะ เพราะว่าเป็นเด็กใหม่ อาจจะบางอย่างก็ทำตัวไม่ค่อยถูกเท่าไหร่ หน้าตาแบบเครียดๆนะตื่นคงสงสัยคงตื่นเต้นมาก กลับมาบ้านนี่ต้องสัมภาษณ์นิดนึง นี่ก็ถึงเวลารับ YaiMai แล้วนะครับเราจะไปดู YaiMai กันว่าเป็นยังไงบ้าง นี่เป็นบรรยากาศใต้อาคารที่เด็กๆรอผู้ปกครองมารับนะครับนั่นไง YaiMai มาแล้ว YaiMai เพื่อนๆ เร
ได้แล้วนะคะตอนนี้เราก็กลับมาแล้วนะคะ ซึ่ง ได้เพื่อนมาแล้วสองคน
เย่
คนแรกชื่อว่าทะเลเขาเป็นเพื่อนเราตอนที่ เราเรียนว่ายน้ำกันก็คือรู้จักกันมาก่อนแล้วค่ะ
อ่า
แล้วก็อีกคนหนึ่งอ่ะ ชื่อวีว่ามั้งน่าจะวีว่ากับวินดี้เขาเป็นคนไทย ซึ่งส่วนใหญ่ในห้องก็เป็นคนคนไทยไม่ก็แบบเป็นคนอังกฤษคนญี่ปุ่นอะไรประมาณนั้นค่ะ แต่ว่าพูดไทยได้ทั้งหมดเลย
โอเคนะได้เพื่อนใหม่สองคนนะ
ใช่ใช่ค่ะใช่
ป่ะป่ะป่ะตื่นเต้นไหมโอเคไหมวันนี้โอเคไหม
ตื่นเต้นมากโอเค
พ่อก็โอ้โหหาลูกไม่เจอเลยอ่ะ
แต่ที่แน่บัตรหนูใช้งานไม่ได้
ทำไมไม่ใช้งานเลยไม่ได้แล้วสแกนจ่ายไป
ไม่ไม่ใช่มันหมายถึงว่าใช้งานไม่ได้ มันแบบมัน error
เออเรื่องอะไรจ่ายเงินไปตั้งร้อยเก้าสิบบาท
error แต่ว่าเขาให้หนูกิน
อ่ะ
พ่อหนูก็เลยถือโอกาสนี้ไปซื้อของ
ก็เติมเงินไปให้ตั้งสองร้อย
แล้วเขาแล้วเขาก็ให้หนูฟรีๆเลย
ไหนดูบัตรหน่อยดูบัตรหน่อย
เขาสามารถเปลี่ยนเอ่อลายบัตรนักเรียนได้ ก็คือไปเอาบัตรนักเอ่อบัตรนักเรียนที่เราซื้อมาอันไหนแล้วก็เอามาใส่
อืม
บ๊ายบาย ใช่ค่ะยังไม่กลับคุยกับแฟนคุยกับเอ่อกล้องอยู่
ไปแล้วงั้นเรากลับได้ละไป ตื่นเต้นไหม
มัน มีให้ขนมมาด้วย
ฮะ
ให้ขนมด้วย
พ่อเป็นกังวลมากเลยเพราะตอนในกล้องรู้ไหมว่าลูกอะหน้าตาแบบว่าเครียดมากเลยแบบเลิกลักเลิกลักอะแบบเลิกลักอะแบบเครียดมากเลยอะสรุปว่าเครียดไหมตอนแรกๆอะ
ตอนแรกโคตรเครียดจัดแต่แบบอย่างน้อยในห้องหนูก็มันก็มี เอฟ ซี อยู่เพราะส่วนใหญ่แบบ เอฟ ซี ส่วนใหญ่มันจะเป็นผู้หญิงอะแต่ในห้อง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ผู้ชายเต็มหมดเลย
ผู้ชาย เปิดมีห้องมีผู้หญิงสิบคน
ในห้องมีผู้หญิงประมาณสิบคนเองอะผู้ชายประมาณร้อยกว่าคนมั้ง
อืม อืมมีผู้ชายรังแกบ้างไหม
ไม่มีค่ะมีผู้ชายรู้จักหนูด้วย
มีผู้ชายแกล้ง มีแกล้งบ้างไหม
ไม่มีครับ
ถ้าลูกโอเคพ่อก็ดีใจแล้วกลับบ้านดีกว่า
โรงเรียนมาแรกโรงเรียนนี้ดีมาก
ไปค่ะวันนี้ iPad ได้ใช้งานไหม
ไม่ใช่ครับแล้วก็เขาไม่ให้เล่นด้วย
เอาแล้วเอาเอาไปใช้วันไหนอ่ะ
หนูก็ไม่รู้แต่หนูเห็นเออมีพี่ส่วนใหญ่เขาใส่ปลอกแขนสีส้มอ่ะเออมันจะเป็นชมรมอะไรประประมาณแบบนั้นปะ
มันน่าจะเป็นสภาไหมสภานักเรียนไหมทำไมลูกอยากเป็นสภานักเรียนอ่ะ
เปล่า
ก็น่าเป็นได้นะเป็นได้นะ เออทำกิจกรรมอ่ะ
แล้วก็มารู้
แต่ว่าพ่อเป็นห่วงไงว่าลูกจะเข้ากับเพื่อนได้ไหมมีใครรังแกไหมหรือว่ามีใครแกล้งอะไรบ้างไหมสรุปว่าที่นี่คือ
เซฟ
safe มากเดยทุกคนอัธยาศัยดี
แล้วก็มีคนให้ของหนูมาด้วยเดี๋ยวหนูให้ดู
โอ้มีคนให้ด้วย
นี่อันนี้
โอ
แล้วเขาก็มีแบบอันอันนึงเป็นตุ๊กตาถั่วส้วมเลยเขาเอามาให้อันนึงคู่กัน
้ อืมมีเพื่อนให้มานะ
ชื่อวีว่าไม่ก็วินดี้นี่แหละ
เป็นชาวอะไรลูก
คนไทย
อ๋อคนไทยนะ
คนไทยที่เสริมภาษาไทย
อืมโอเคโอเค
แล้วก็อังกฤษเหมือนหนูเลย
งั้นก็สรุปว่านะครับ YaiMai คือเราไม่ต้องเป็นกังวลนะครับคือผ่านโรงเรียนนี้คือผ่านมากดีมาก love มากรักมาก
ใช่ชอบในเนี้ย
แล้วเดี๋ยวไปมาดูกันนะว่าต่อไปคลิปที่ต่อไป YaiMai จะมีกิจกรรมอะไรที่โรงเรียนนี้โอเคบ๊ายบาย
บ๊ายบายขนมก็เอาไปให้ได้ด้วยอ่ะ